สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หอกระจายแจ่มครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปต่อเนื่องกันจากหลายๆตอนที่ผ่านมานะครับ เรื่องราวของระบบความมั่นคงทางสังคมสำหรับผู้สูงอายุ เมื่อมา อี พี ที่แล้วเนี่ยเราพาไปในเรื่องสังคมผู้สูงวัยในประเทศเอเชียครับ ไปดูว่าเออระบบรัฐสวัสดิการหรือสิ่งที่รัฐทำเพื่อดูแลผู้สูงวัยนั้นเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะไปที่กลุ่มประเทศนอร์ดิกครับ ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบของการดูแลผู้สูงอายุอย่างมีประสิทธิภาพเลย เราจะพาทุกคนครับไปเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับสัดส่วนประชากรผู้สูงอายุในประเทศนอร์ดิก และก็เหตุผลว่าทำไมประเทศเหล่านี้ถึงได้รับการยกย่องว่ามีระบบสวัสดิการที่ยอดเยี่ยมนะครับ จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พบว่าในกลุ่มประเทศนอร์ดิกได้แก่ฟินแลนด์ นอร์เวย์ เดนมาร์ก สวีเดน และไอซ์แลนด์เนี่ยมีประชากรที่อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนสูงมากเมื่อเทียบกับประชากรทั้งหมดนะครับ โดย สาม อันดับแรกได้แก่ อันดับที่หนึ่งเลยครับ ประเทศฟินแลนด์ อันดับที่สอง ประเทศนอร์เวย์ และอันดับที่สาม ประเทศไอซ์แลนด์ แต่หากมองสัดส่วนประชากรผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปต่อประชากรทั้งหมดนะครับ กลุ่มประเทศที่มีสัดส่วนสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ฟินแลนด์นะครับ คิดเป็นร้อยละยี่สิบสาม ร้อยละยี่สิบสาม ของประชากรทั้งหมดเดนมาร์กคิดเป็นร้อยละยี่สิบ สวีเดนครับคิดเป็นร้อยละสิบแปด ทำไมกลุ่มประเทศนอร์ดิกถึงให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ อาจเป็นเพราะว่าประเทศเหล่านี้ครับมองว่าการดูแลผู้สูงอายุไม่ใช่แค่เรื่องครอบครัวครับ แต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของรัฐและก็สังคม ระบบสวัสดิการที่ทำได้ดีนะครับ ทำให้ผู้สูงอายุสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ และก็ยังมีบทบาทในสังคมได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันเลยครับว่าแต่ละประเทศมีโครงสร้างมีระบบที่รัฐทำไว้ที่มันเอื้อต่อผู้สูงอายุอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวเราชวนคุณผู้ฟังครับไปรู้จักกับระบบความท้าทายการเข้าสู่สังคมสูงอายุของประเทศฟินแลนด์กันก่อนครับ ฟินแลนด์นะครับมีประชากรผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนแรงงานอย่างเร่งด่วนเลยครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ย รัฐบาลฟินแลนด์ได้นำแนวทาง โอ ของ โอ อี ซี ดี มาใช้เพื่อแก้ปัญหานี้ครับ โดยเน้นไปที่การสนับสนุนการจ้างงานผู้สูงอายุ และก็ปรับปรุงครับระบบสวัสดิการเสียใหม่ การสนับสนุนการจ้างงานผู้สูงอายุของฟินแลนด์ทำยังไงบ้าง เขาดำเนินนโยบายเพื่อดึงผู้สูงอายุเข้าสู่ตลาดแรงงานโดยแบ่งออกเป็นสองแนวทางหลักด้วยกันครับ แนวทางแรกคือการเพิ่มเติมตำแหน่งงานให้กับผู้สูงอายุ ด้วยวัฒนาการทางการแพทย์ที่ดียิ่งขึ้นครับ ผู้สูงอายุในฟินแลนด์มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็พร้อมทำงานมากขึ้น รัฐบาลกำหนดให้สถานประกอบการปรับปรุงและก็สร้างความปลอดภัยในสิ่งแวดล้อมในการทำงานเพื่อให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุ นอกจากนั้นครับ เจ้าหน้าที่รัฐจะตรวจสอบสถานประกอบการอย่างเคร่งครัดพร้อมบทลงโทษหากไม่ทำตามนะครับ การขยายเวลาเกษียณ อายุการทำงานของผู้สูงอายุก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นหนึ่งครับที่ฟินแลนด์ทำ เขาขยายอายุเกษียณเป็น หกสิบสอง ถึง หกสิบแปด ปีนะครับ ขึ้นอยู่ เรื่องพวกนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่ทำ แรงงานที่มีทักษะสูงอายุสูง เช่นแพทย์หรือผู้พิพากษาสามารถทำงานได้ถึงอายุ หกสิบแปด เลยตามกฎหมายของประเทศฟินแลนด์ เรามาที่ระบบสวัสดิการผู้สูงอายุกันบ้างครับ ฟินแลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่มีระบบสวัสดิการผู้สูงอายุที่ครอบคลุมและก็ยอดเยี่ยมที่สุดครับ โดยมีองค์ประกอบสำคัญหลังดังนี้นะครับ มันมีสามอย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือ หนึ่ง ระบบบำนาญครับ บำนาญที่จัดสรรอย่างเท่าเทียมกันสำหรับผู้สูงอายุทุกคนครับ อันนี้เป็นระบบที่ โดดเด่นมากของฟินแลนด์ ในช่วงของระบบในส่วนของระบบบำนาญเนี่ยก็ยังมีเนื่องจากการจัดสรรที่เท่าเทียมแล้วเนี่ย การช่วยผู้สูงอายุที่มี รายได้เพียงพอแม้หลังเกษียณ คือสิ่งนี้ พอเรามีบำนาญจัดสรรอย่างเท่าเทียมหลังเกษียณ ผู้สูงอายุเหล่านี้ก็มีรายได้พอครับที่จะใช้ชีวิตต่อไป อีกหนึ่งหัวข้อก็คือ long term care system ครับ การดูแลผู้สูงอายุในสถานที่พักอาศัยเมื่อถูกร้องขอ คือผู้สูงอายุที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองในบ้านของตัวเองเนี่ยก็สามารถร้องขอไปได้ที่หน่วยงานพักหน่วยงานสองส่วนกลางของรัฐนะครับ แล้วก็มีบริการที่ตอบสนองต่อวิถีชีวิตและลักษณะที่ใสโดยเฉพาะของชาวฟินแลนด์เลย สุดท้ายครับการอำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขนส่งที่รองรับผู้สูงอายุ บริการด้านสุขภาพที่เข้าถึงง่าย แล้วก็การจัดการท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมการพักผ่อนและคุณภาพชีวิต โอ้ อันนี้ก็ดีจังเลยนะครับ สนับสนุนให้ผู้สูงอายุท่องเที่ยวได้แต่แน่นอนครับเมืองเนี่ยต้องโอบรับ ผู้สูงอายุด้วยนะครับ เราไปดูบทเรียนจากฟินแลนด์ครับว่าเราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างบอกว่าแม้ฟินแลนด์จะมีสวัสดิการที่ดีแต่ก็เผชิญความท้าทาย เช่น การขาดแคลนแรงงาน เนื่องจากผู้สูงอายุเลือกที่จะไม่ทำงานต่อหลังเกษียณ ก็เลยทำให้แรงงานนั้นขาดแคลน รัฐบาลจึงต้องจูงใจครับโดยการ ขยายอายุเกษียณแล้วก็ปรับปรุงสถานที่ทำงานให้เหมาะสมนะครับ นี่คือนโยบายของทางฟินแลนด์ครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อไปใกล้ๆกันนะฮะ ในแถบประเทศนอร์ดิกนี่อยู่ใกล้กัน เราไปที่เดนมาร์กกันบ้าง ถ้าพูดถึงเดนมาร์กนี่ก็เป็นระบบที่มีความมั่นคงสำหรับสังคมผู้สูงอายุ อย่างยอดเยี่ยมอีกประเทศหนึ่งเลยนะครับ เดนมาร์กมีประชากรประมาณ ห้า ล้านคนโดยปัจจุบัน ร้อยละยี่สิบ ของประชากรเป็นผู้สูงอายุครับ ผู้สูงอายุที่ว่านี่ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละยี่สิบห้า ด้วยสถานการณ์การเข้าสู่สังคมสูงวัยครับ เดนมาร์กจึงให้ความสำคัญกับนโยบายและมาตรการต่างๆ เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรด้วย เราไปดูกันครับว่าเดนมาร์กมีความคิดความเห็นอย่างไรนะครับ กับเรื่องราวของผู้สูงอายุ ในหัวข้อแรกก็คือเขาเห็นคุณค่าของผู้สูงอายุครับ การขจัดการเลือกปฏิบัติด้านอายุ สิ่งเหล่านี้ถูก ขจัดออกไปในเดนมาร์ก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ รัฐบาลได้กำหนดให้แบบฟอร์มสมัครงานไม่มีการกรอกอายุนะครับ เพื่อลดการเลิกปฏิบัติ โครงการเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุก็เป็นอีกหนึ่ง โครงการสำคัญที่ทำให้เห็นว่าเขาเห็นคุณค่าผู้สูงอายุนะครับ การเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุเนี่ย เดิมเนี่ยโครงการนี้ครอบคลุมเฉพาะผู้ที่มีอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปครับ ปัจจุบันขยายแล้วก็ครอบคลุมผู้สูงอายุที่มีอายุระหว่าง หกสิบห้า ถึง แปดสิบเอ็ด ปีด้วยกัน จาก เจ็ดสิบห้า ขยายขึ้นไปครับ เป็น แปดสิบ ตั้งแต่ หกสิบห้า จนถึง แปดสิบเอ็ด ปีขึ้นไป คือมี range ที่กว้างขึ้น ขยายมากขึ้น ซึ่งวัตถุประสงค์นี้ในการทำโครงการแบบนี้ก็คือการลดความเสี่ยงด้านสังคม สุขภาพจิต และก็ความปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวัน การเห็นค่าผู้สูงอายุไปแล้วนะครับ ในหัวข้อแรก เรามาที่หัวข้อที่สอง การสนับสนุนการขยายอายุการทำงานครับ อย่างแรกเลยเขามีการศึกษาอบรมครับ จัดให้มีการศึกษาในหลายรูปแบบ เช่น การศึกษาช่วงเย็นเป็นกิจกรรมอาสา อบรมพิเศษผ่านสถาบันการศึกษา อันนี้เป็นกลุ่มก้อนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป้าหมายก็คือสำหรับแรงงานทักษะต่ำเนี่ย เน้นการ up skill นะครับ หรือเพิ่มทักษะทางการแรงงาน เพิ่มทักษะทางแรงงาน แล้วก็ ทำให้เกิดการหมุนเวียนงาน เพื่อเพิ่มประสบการณ์และก็ความรู้ใหม่ๆ สำหรับแรงงานที่ว่างงานเนี่ยก็จะมีการจัดอบรมวิชาชีพเพื่อเพิ่มโอกาสในการกลับเข้าสู่ตลาดแรงงานอีกครั้งนะครับ ศึกษาอบรมไปแล้วมาที่หัวข้อต่อไปเขาเรียกว่าการจูงใจ ในการขยายอายุเกษียณครับ ระบบบำนาญของเดนมาร์กเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็นสามแบบด้วยกัน ก็คือบำนาญที่กำหนดอัตราเดียวเป็น flat rate นะครับ ต่อมาก็คือบำนาญที่ผ่านการตรวจสอบความจำเป็น ท้ายที่สุดก็คือบำนาญที่คำนวณจากรายได้เดิมผ่านเงินออมครับ หากผู้สูงอายุเนี่ยสามารถเลื่อนการเกษียณออกไปนะครับ ก็จะได้รับ Waiting Percentage ซึ่งเป็นบำนาญเพิ่มเติมอีกด้วย นี่คือการส่งเสริมนะครับ โดยการเพิ่มรูปแบบ การ ให้บำนาญของรัฐครับกับประชาชน นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นแรงจูงใจที่สำคัญครับ และสุดท้ายครับ การเสริมสร้างความมั่นคงในการดำรงชีพนะครับ เขามีการดูแลระยะยาวครับ รวมถึงการดูแลที่บ้านและการดูแลในชุมชน และการให้บริการจากพยาบาลหรืออาสาสมัครที่ผ่านการอบรมแล้วนะครับ เน้นให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง โครงการเสริมสร้างความมั่นใจนี้นะครับ จะให้คำปรึกษาและแรงบันดาลใจแก่ผู้สูงอายุครับ บริการตามความต้องการ เช่น การดูแลที่บ้านหรือการเลือกที่อยู่อาศัยที่ตอบโจทย์ ท้ายที่สุดหลักการนี้สามารถเลือกได้ด้วยตัวเองครับ ผู้สูงอายุสามารถเลือกบริการหรือที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมกับตนเองครับ เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการได้อย่างเต็มที่ เราจะเห็นนะครับว่าเดนมาร์กเนี่ยใช้สามกลไกสำคัญ อย่างแรกคือ ต้องรัฐต้องแสดงให้เห็นถึงการเห็นคุณค่าของผู้สูงอายุ นอกจากนั้นนะครับ ก็ต้องสร้างแรงจูงใจครับ ในการที่จะขยายอายุการทำงานของผู้สูงอายุด้วยหลายอย่างนะครับ จัดกลไกที่ส่งเสริมให้ upskill ขึ้นมาหรือแม้แต่การตอบแทนทางบำนาญ ท้ายที่สุดก็คือการต้องต้องการสร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแล การสร้างความมั่นใจหรือแม้แต่การที่ต้องทำให้ผู้สูงอายุนั้นได้เลือกเองได้ ผ่านไปแล้วสองประเทศนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปที่สวีเดนครับ สวีเดนนี่เป็นประเทศในกลุ่มนอร์ดิกที่มีระบบระบบสวัสดิการผู้สูงอายุที่น่าสนใจและก็มีความหลากหลายนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิถีชีวิตของผู้สูงอายุในสวีเดน แล้วก็สิ่งที่รัฐทำกับ ผู้สูงอายุนะครับว่าคอยเอื้อหรือสนับสนุนอย่างไรครับ ผู้สูงอายุในสวีเดนมักมีการแยกตัวหรือใช้ชีวิตส่วนตัวนะครับ ส่งผลให้มีปัญหาสุขภาพจิต เช่นความเครียด ความวิตกกังวล และก็สภาวะความจำเสื่อม รัฐบาลสวีเดนจึงออกนโยบายเพื่อลดปัญหานี้ครับ เช่นโครงการ Together Age Loneliness นะครับ ก็ถ้าแปลตรงตัวก็คือ เอ้ย เราจะก้าวข้ามความเหงานี้ไปด้วยกัน โดยกิจกรรมนี้ถูกแบ่งเป็น สาม กิจกรรมด้วยกันที่น่าสนใจนะครับ ก็คือกิจกรรมสร้างความมีส่วนร่วมในสังคม มีสถานที่พบปะสำหรับผู้สูงอายุและวัยรุ่นมากขึ้น ผลักดันให้ผู้สูงอายุมีบทบาทในการทำกิจกรรมอาสาสมัครนะครับ เรามาดูมิติต่างๆที่เกิดขึ้นในสวีเดนแบ่งออกเป็นสามมิติหลักๆด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือสุขภาพความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุครับ การสูงการดูแลผู้สูงอายุในสวีเดนนั้นเน้นการกระจายอำนาจนะครับ จะงบประมาณจะลงไปอยู่ที่ท้องถิ่น และก็ภาษีก็จะไปอยู่ที่ท้องท้องถิ่นด้วย มีการใช้เทคโนโลยีช่วยดูแลเช่น Secure Alarm นะครับ ระบบการแจ้งเตือนความปลอดภัย แล้วก็ Medical Robot หรือการเตือนการรับประทานอาหารผ่านโปรแกรม ล่วงหน้านะครับ โดยใช้ระบบ robot นี่ก็น่าสนใจอยู่ มีการดูแลที่บ้านด้วยนะครับ เช่นการส่งอาหารกลางวัน ช่วยอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เยี่ยมเยือนบ้าน ส่ง ลดสิ่งเหล่านี้นะช่วยลดการพึ่งพาโรงพยาบาลและให้ผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยด้วย คือที่สวีเดนเนี่ยเขาเลือกที่จะเข้าไปดูแลผู้สูงอายุที่บ้าน ไม่คิดว่าการเคลื่อนย้ายคนที่ดูแลเข้าไปเนี่ยน่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายที่สะดวกกว่าการดูการเคลื่อนย้ายผู้สูงอายุออกมาครับ หัวข้อแรกผ่านไปครับ สุขภาพและความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุ ในหัวข้อที่สองที่สวีเดนให้ความสนใจก็คือตลาดแรงงานสำหรับผู้สูงอายุนะครับ เขาขยายอายุการทำงานเพื่อลดภาระทางภาษีและการคลังครับ ผู้สูงอายุสามารถทำงานแบบเต็มเวลาหรือพาร์ทไทม์ก็ได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกษียณทั้งสิ้นเลยนะครับคุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมทางการทำงาน สุขภาพหรือทัศนคติต่อนายจ้างแล้วก็เพื่อนร่วมงาน สวีเดนเนี่ยขับเคลื่อนระบบบำนาญด้วยสามเสาหลักด้วยกันก็คือ Public Social Security System นะครับ การทำ ระบบบำนาญที่ครอบคลุมทุกคน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นมาเนี่ย กำหนดอายุที่เข้าร่วมอยู่ที่ หกสิบสาม ปีครับ เมื่อคุณอายุ หกสิบสาม แล้วคุณก็จะขอบำนาญได้ อันที่สองเนี่ยก็เป็นระบบบำนาญในอัตราใกล้เคียง รายได้เดิมนะครับ ซึ่งสวีเดนก็จะมีระบบที่คุณต้องสมทบทุนนะครับเข้าไป ในระบบนั้นนะครับ และท้ายที่สุดก็คือระบบบำนาญโดยเอกชนนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของการ เข้าสมัครตามสมัครใจนะครับ ในสวีเดนนั้นแรงงานหญิงและก็แรงงานชายเนี่ย มีความต่างกันอยู่นิดหน่อยในการต้องการทำงาน หลังเกษียณอายุนะครับ คือถ้าเกิดเรารวม แรงงานหญิงและแรงงานชายที่ต้องการการทำงานหลังเกษียณอายุเนี่ยจะรวมรวมอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งออกเป็นแรงงานหญิง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แรงงานชาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดท้ายครับ เป้าหมายอนาคตนโยบายของแรงงานในสวีเดนก็คือ รัฐเนี่ยจะสร้างแรงจูงใจครับ ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุทำงานได้นานขึ้น มีการต่อสู้กับคดีในการกีดกันด้านอายุนะครับ ลดอุปสรรคในการจ้างงานของผู้สูงอายุ ยังมีกิจกรรมที่ทำ lifelong learning หรือสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมทั้งมีการปรับบทบาทเจ้าหน้าที่ช่วยให้นายจ้างออกแบบหน้าที่ที่เหมาะสมสำหรับแรงงานผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้น และยังมีความร่วมมือระหว่าง European Social Fund นะครับ ในการเข้าไปสนับสนุนการพัฒนาความสามารถของผู้สูงอายุ และก็ปรับปรุง การทำงานสำหรับผู้สูงอายุได้มากขึ้น เราจะเห็นเลยครับว่าระบบการดูแลสุขภาพและสนับสนุนแรงงานผู้สูงอายุในสวีเดนเนี่ยเน้นการพึ่งพาตนเองและการมีบทบาทในสังคมนะครับ การขยายอายุงานทำงานเป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญในการช่วยลดภาระทางการคลัง และก็สร้างคุณค่าให้กับ แรงงานสูงวัย ต้องไม่ลืมนะครับว่าสวีเดนเนี่ยเป็นประเทศรัฐสวัสดิการ ก็มีรายจ่ายที่มีจำนวนมากอยู่แล้วในการที่เมื่อเราจ่ายภาษีเข้าไปเนี่ย ภาษีเหล่านั้นจะเข้าไปดูแลประชาชน คนที่ยังทำงานได้อยู่ก็ต้อง คอยสนับสนุนภาษีเหล่านี้ ซึ่ง รัฐนั้น ต้องคิดอย่างหนักเลยครับในการที่จะสนับสนุนและก็การขยาย เพราะเมื่อเราเปลี่ยนให้ผู้สูงอายุนั้นมีประสิทธิภาพในการทำงาน ก็จะทำให้ รัฐหรือประเทศนั้นมีความสามารถในการแข่งขัน ยังรักษาความสามารถในการแข่งขันได้อยู่ และเฝ้ารอในวันที่วัยรุ่นหรือคนรุ่นต่อไปนั้นจะขึ้นมาทำงานแทนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่อีกหนึ่งประเทศครับ คือประเทศนอร์เวย์ครับ ซึ่งจะเป็นสองประเทศสุดท้ายครับ เดี๋ยวเสร็จนอร์เวย์เราก็จะไปไอร์แลนด์กันต่อ นี่คือระบบบำนาญ ของผู้สูงอายุในสแกนดิเนเวียนะครับ เราเดินทางกันต่อมาที่กันที่ประเทศนอร์เวย์นะครับ สถานการณ์ผู้สูงอายุในนอร์เวย์เนี่ยกำหนดนิยามผู้สูงอายุไว้ที่ หกสิบเจ็ด ปีขึ้นไปครับ การดูแลผู้สูงอายุในระยะยาว เน้นการดูแลที่ตอบสนองความจำเป็นในทุกช่วงชีวิตของผู้สูงอายุนี่คือรูปแบบการดูแล ในประเทศนอร์เวย์แห่งนี้นะครับ รัฐบาลนอร์เวย์ได้พัฒนานโยบายที่มุ่งสร้างความมั่นคงทางสังคมสำหรับผู้สูงอายุในสองด้านหลักด้วยกันครับ ก็คือ หนึ่ง สุขภาพและ สอง คือเศรษฐกิจนะครับ การสร้างความมั่นคงด้านสุขภาพเนี่ยแบ่งเป็นสองอย่างครับ ข้อแรกคือการกระจายอำนาจครับ การดูแลผู้สูงอายุในประเทศนอร์เวย์จะถูกจัดการโดยเทศบาลนะครับ โดยใช้แนวคิด The Nature Choice นะครับ ที่พยายามลดการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตเดิมของผู้สูงอายุ แล้วก็เน้นการพึ่งพาตนเองให้มากที่สุดนะครับ การสนับสนุนการดูแลในระยะยาวเนี่ยก็จะมีการบริการด้านสุขภาพและการดูแลในระยะยาวได้รับงบประมาณจากภาษีที่จัดเก็บในระดับท้องถิ่น ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุในได้รับการดูแลที่บ้านหรือในชุมชนนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้บริการด้านสุขภาพในระบบที่ใหญ่เกินความจำเป็นนะครับ จากการเสริมสร้างการความมั่นคงทางสุขภาพแล้วยังมีการเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและก็รายได้ครับการสนับสนุนการจ้างงานผู้สูงอายุนะครับรัฐบาลนอร์เวย์เชื่อว่าสุขภาพที่ดีเชื่อมโยงกับการพัฒนาที่ยั่งยืนครับการมีสุขภาพที่ดีและ อายุที่ยืนยาวนะครับช่วยให้แรงงานผู้สูงอายุสามารถทำงานได้นานขึ้นและการและลดภาระทางเศรษฐกิจของประเทศได้ด้วยนะครับความยืดหยุ่นในการเกษียณอายุเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เปิดกว้างนะครับและเปิดโอกาสให้แรงงานสูงอายุสามารถตัดสินใจเลื่อนหรือขยายอายุเกษียณได้ตามความเหมาะสมครับมีมาตรการจำกัดการเกษียณอายุก่อนกำหนดเพื่อลด ผลกระทบด้านแรงงานต่อเศรษฐกิจนะครับ การปรับปรุงเงื่อนไขการทำงานนะครับก็จะสามารถสนับสนุนให้นายจ้างปรับปรุงสถานที่และเงื่อนไขในการทำงานให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุได้ด้วยนะครับนอร์เวย์ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการกระจายอำนาจในการดูแลผู้สูงอายุนะครับและก็ลดการพึ่งพาในชีวิตของพวกเขาความยืดหยุ่นด้านเศรษฐกิจเนี่ยโดยเฉพาะการสนับสนุนการจ้างงานและการเกษียณอายุเนี่ยถือว่าเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยลดภาระด้านเศรษฐกิจของประเทศเลยนะครับ เรามากันที่ประเทศสุดท้ายครับนี่คือนโยบายผู้สูงอายุของไอซ์แลนด์ครับเป้าหมายของรัฐบาลคือการสนับสนุนให้ผู้สูงอายุสามารถอาศัยอยู่ที่บ้านได้อย่างยาวนานที่สุดเพื่อทั้งได้รับการบริการด้านสุขภาพและก็สังคมที่เหมาะสมด้วยนะครับผู้สูงอายุควรมีคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดอายุขัยสามารถพึ่งพาตัวเองผ่านรายได้บำนาญหรือการทำงานได้ครับ โดยเรื่องราวของไอซ์แลนด์เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสามหัวข้อหลักๆด้วยกันเดี๋ยวเราค่อยๆเดินทางกันไปนะครับข้อแรกคือการส่งเสริมการทำงานของผู้สูงอายุนะครับการขยายอายุเกษียณเดิมที่กำหนดไว้ที่หกสิบเจ็ดปีตอนนี้เนี่ยที่ไอซ์แลนด์ขยายอายุเกษียณไปถึงเจ็ดสิบปีแล้วเนื่องจากผู้สูงอายุมีบทบาทในตลาดแรงงานโดยเฉพาะ ในฐานะแรงงานที่มีความรู้และประสบการณ์ การสร้างสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมในการทำงานก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไอซ์แลนด์ให้ความสำคัญนะครับเขาสนับสนุนการปรับปรุงสถานที่ทำงานให้เหมาะสมกับผู้ผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ส่งเสริมการพัฒนาทักษะ upskill และการศึกษาตลอดชีวิตด้วยท้ายที่สุดแล้วมีการสนับสนุนผ่าน Nation Training Fund นะครับให้ทุนสำหรับหน่วยงานและนายจ้างเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดหางานให้กับผู้สูงอายุอีกทั้งยังเป็นการช่วยเหลือนายจ้างในการปรับบทบาทหน้าที่ที่สำคัญของแรงงานผู้สูงอายุด้วยจากการส่งเสริมการทำงานผู้สูงอายุครับเราขยับมาว่าที่ไอซ์แลนด์นั้นมีระบบบำนาญและรายได้สำหรับผู้สูงอายุด้วยนะครับโครงสร้างระบบบำนาญที่เรียกว่า Pay as you go ก็คือมีการจ่ายบำนาญแบบอัตราคงที่ให้ด้วย อันดับที่สองคือมีบำนาญตามรายได้และอาชีพครับนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยจะสมทบร่วมกันและสุดท้ายก็คือ Individual Private Pension นะครับก็คือ ระบบบำนาญอาสาสมัครครับจัดทำโดยภาคเอกชน การจ่ายจะขึ้นอยู่กับเงินสมทบและก็ผลตอบแทนการลงทุน นี่คือโครงสร้างระบบบำนาญที่หวังว่าจะเป็นการจูงใจให้ทำงานต่อ ระบบบำนาญช่วยเพิ่มรายได้สำหรับผู้ที่ทำงานต่อหลังจากอายุเกษียณด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ก้าวหน้ามากๆ สุดท้ายครับ ไอซ์แลนด์มีแนวทางการดูแลสุขภาพและสังคมสำหรับผู้สูงอายุ ข้อแรกเนี่ยก็คือการให้บริการด้านสุขภาพครับ มุ่งเน้นให้ผู้สูงอายุได้รับบริการที่เหมาะสมในชุมชนหรือที่บ้าน ลดความจำเป็นในการใช้บริการของโรงพยาบาล การขยายการมีส่วนร่วมในสังคมครับ ส่งเสริมส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีบทบาทในชุมชนและตลาดแรงงาน สนับสนุนกิจกรรมที่สร้างความสุขและคุณค่าให้กับผู้สูงอายุ เรียกว่าก็ดูแลทั้งสุขภาพกายและก็สุขภาพใจนะครับ บทเรียนสำคัญของไอซ์แลนด์ก็คือการจัดสวัสดิการของไอซ์แลนด์มุ่งเน้นให้ผู้สูงอายุครับ มีอิสระในการเลือกทั้งในการเลือกทำงาน การบริการและก็ที่อยู่อาศัย มีนโยบายจูงใจให้ผู้สูงอายุทำงานต่อหลังเกษียณ ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มคุณค่าในตัวบุคคลนะครับ แต่ยังเสริมประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจของภาพรวมอีกด้วยครับ หอกระจายแจ่มในตอนนี้ครับ เราได้สำรวจแนวทางการจัดการระบบความมั่นคงทางสังคมของประเทศในกลุ่มนอร์ดิกครับ ไม่ว่าจะเป็นฟินแลนด์ เดนมาร์ก สวีเดน นอร์เวย์ และก็ไอซ์แลนด์นะครับ ซึ่งมีจุดเด่นและความท้าทายที่แตกต่างกันออกไปครับ แต่ในทุกประเทศล้วนเผชิญปัญหาหรือสถานการณ์เดียวกัน คือการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์นะครับ โดยบทเรียนสำคัญจากแต่ละประเทศ เช่นฟินแลนด์นะครับ เน้นการขยายอายุเกษียณ การสร้างตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ มีระบบสวัสดิการที่ครอบคลุม ทั้งเรื่องสุขภาพและการเดินทาง การพักผ่อน เดนมาร์กใช้ระบบบำนาญที่ยืดหยุ่นเพื่อจูงใจให้ผู้สูงอายุทำงานต่อครับ ส่งเสริมการฝึกอบรมเพื่อทักษะแรงงาน สูงอายุเพื่อสร้างโอกาสให้กลับเข้าสู่ตลาดแรงงาน สวีเดนให้ความสำคัญกับการลดความโดดเดี่ยวของผู้สูงอายุ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการดูแลสุขภาพนะครับ นอร์เวย์ส่งเสริมการพึ่งพาตัวเองและดูแลระยะยาวที่บ้าน สนับสนุนการทำงานของผู้สูงอายุเพื่อรักษาทุนมนุษย์และลดภาระทางเศรษฐกิจ ส่วนไอซ์แลนด์ประเทศสุดท้ายมุ่งเน้นให้ผู้สูงอายุสามารถอาศัยอยู่ที่บ้านได้นานที่สุด พร้อมได้รับบริการที่เหมาะสม อีกทั้งยังเป็นการขยายอายุเกษียณและพัฒนาระบบบำนาญที่ยืดหยุ่นเพื่อรองรับการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุในกลุ่มตลาดแรงงานนะครับ โดยแก่นที่สำคัญของกลุ่มประเทศนอร์ดิกที่มีร่วมกันก็คือการสนับสนุนระบบบำนาญและสวัสดิการที่ครอบคลุมครับ มีการจูงใจให้ผู้สูงอายุทำงานต่อหรือกลับเข้าสู่ตลาดแรงงาน และการดูแลสุขภาพและชีวิตประจำวันผ่านแนวคิด Long Term Care ที่ตอบสนองความต้องการของผู้สูงอายุนะครับ ในตอนนี้นะครับมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลย การจัดระบบความมั่นคงทางสังคมในกลุ่มประเทศนอร์ดิกไม่ใช่แค่การสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือสุขภาพเท่านั้นครับ แต่ยังรวมถึงการสร้างคุณค่าและโอกาสให้กับผู้สูงอายุ สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ทั้งหมดนี้เป็นบทเรียนจากประเทศอื่น สามารถปรับไปใช้ตามบริบทของแต่ละประเทศได้ หรือแม้แต่แต่ละชุมชน แต่ละจังหวัด แต่ละประเทศ ประเทศไทยของเราก็หวังว่าเราจะก้าวหน้าทางระบบสวัสดิการเช่นกัน วันนี้ลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ